เอาล่ะ วันนี้มาพาทำขนมฟักทองนะคะ ใช้แป้ง 3 อย่างคือแป้งท้าว แป้งมัน แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ เคล้าแป้งให้เข้ากันนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะนวดด้วยหัวกะทิ โดยที่เราจะค่อยๆใส่แล้วก็นวดแป้งลงไปนะคะ เราจะนวดให้แป้งเนี่ยมีความเหนียวนุ่มนะคะ แบบนี้ ให้แป้งมีลักษณะเหมือนแป้งโดคือปั้นได้เลยนะคะ ถ้าปั้นได้นี่แสดงว่ามันใช้ได้แล้ว ต่อมานะคะก็จะตามด้วยตัวนางเอกของเรื่องก็คือเจ้าฟักทองที่เนื้อมีความแก่จัดนะคะ ถ้าแก่จัดเนี่ยขนมจะออกมาอร่อยมากๆเลยนะคะ จะหวานมันแล้วก็อร่อยจากตัวฟักทองนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราทำเนื้อขนมเสร็จแล้วเราจะใช้มะพร้าวทึนทึก มะพร้าวทึนทึกคืออะไร คือเนื้อไม่แก่มากและก็ไม่อ่อนมากนั่นเองนะคะ ใส่ฟักทองลงไปนวดกับแป้งแล้วนะคะ ตามด้วยส่วนผสมอื่นๆก็คือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ตัวของที่เราตวงมาแล้วคือน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ในระหว่างนั้นนะคะ เราจะนวดให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยมันเข้ากัน โดยที่จะเติมกะทิค่อยๆเติมลงไปนะคะ เคล้าให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ จนกระทั่งได้มาเป็นเนื้อขนมแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วนะคะ ส่วนตัวมะพร้าวที่อยู่ข้างๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะไว้ใส่ตอนที่เรานึ่งขนมนะคะ เอาละค่ะ ก็ตักมะพร้าวทึนทึกเนี่ยค่ะ ใส่ลงในพิมพ์ซิลิโคนที่นึ่งในน้ำเดือดทิ้งเอาไว้แล้วนะคะ ตักใส่ไปเลย ต่อมานะคะ ก็เอาตัวเนื้อขนมที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาหยอดใส่พิมพ์ซิลิโคนเลยนะคะ หยอดให้เต็มเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราปิดฝาแล้วก็ทิ้งเอาไว้ 30 นาทีนะคะ แล้วค่อยมาดูกันนะคะ ผ่านไป 30 นาทีขนมสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ปล่อยให้เย็นตัวแล้วก็สามารถแกะใส่พิมพ์ได้แบบนี้ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ